สวัสดีครับผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับสำหรับในวันนี้เองนะครับก็จะทำการอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้ทุกท่านทราบเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับเรื่องต่อมาครับตอนนี้นะครับเรายังรับสมัครพนักงานนะครับในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นอัตราพนักงานช่างนะครับคุณสมบัตินะครับเพศชายอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีมีประวัติผ่านงานช่างมานะครับพิจารณาเป็นพิเศษครับ นอกจากนี้เองครับยังรับสมัครในส่วนของพนักงานขับรถด้วยนะครับคุณสมบัตินะครับเพศชายอายุตั้งแต่ยี่สิบปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีมาพูดคุยกันได้ครับขอใบขับขี่ประเภททหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับมาพูดคุยกันครับและอีกอัตราที่รับครับก็คือเป็นอัตราพนักงานยกของทั่วไปครับคุณสมบัติครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีนะครับสามารถมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับตอนนี้รับหลากหลายอัตรามากๆเลยและนอกจากนี้เองนะครับราคาที่เรานำมาพูดคุยกันนั้นเป็นราคาที่เราทำการรับซื้อค้าปลีกอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งต้องเรียนกับทุกท่านอย่างนี้ว่าราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับยังไม่มีราคากลางครับทุกอย่างเป็นราคาที่แข่งขันกันในพื้นที่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดอยู่จังหวัดพิษณุโลกคุณสามารถเอาราคาของผมไปเปรียบเทียบพิจารณาตัดสินใจใช้บริการได้เลยแต่ถ้าเกิดท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับอย่าลืมสอบถามกับร้านใกล้บ้านด้วยนะครับว่าราคาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่อย่างไรที่สุดการที่คุณดูเรานั้นคุณจะได้รู้ในเรื่องของเทรนด์ราคา และได้รู้เกี่ยวกับวิธีการคัดแยกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ผมขอเริ่มต้นกันที่ในหมวดของขวดเพกกันครับสำหรับวันนี้เองนะครับเพกใสนะครับเพกใสเป็นหนึ่งสินค้าที่คุณจะต้องแยกออกจากพลาสติกรวมนะครับเพราะราคามันต่างกันเยอะมากนะครับวันนี้นะครับเพกใสหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสามบาทนะครับสำหรับเพกใสสเปคของร้านเรานะครับไม่ต้องทำการกรีดฉลากไม่ต้องทำการเปิดฝานะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยตัวเครื่องจักรนะครับสามารถแยกประเภทได้แล้วนะครับในส่วนของพวกฉลากกับฝาต่างๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปต่อที่หมวด พี วี ซี กันครับสำหรับหมวดต่อมาที่อยากพาไปพูดคุยจะเป็นในส่วนของท่อ พี วี ซี ครับท่อ พี วี ซี ตอนนี้นะครับถ้าเกิดเป็นท่อสีฟ้านะครับราคาหน้าร้านนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทครับแต่ถ้าเป็นตระกูลท่อสีเหลืองนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบครับและถ้าเป็นตระกูลสีเทานะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบสตางค์นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของตระกูล พี วี ซี นะครับตอนนี้ยังรับซื้ออยู่แต่ให้ติดตามใกล้ชิดด้วยนะครับเพราะมีแนวโน้มสูงมากนะครับที่ พี วี ซี อาจจะมีการงดซื้อในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เองนะครับฝากติดตามใกล้ชิดด้วยและในหมวดต่อมาที่อยากพามาพูดคุยนะครับจะเป็นในกลุ่มของแบตเตอรี่ครับวันนี้ผมขออนุญาตเริ่มที่แบตเตอรี่สีก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับแบตสีนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลแบตขาวแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทนะครับและต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลแบตลูกเล็กแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาทนะครับผม สำหรับแบตเตอรี่นะครับช่วงนี้ราคาค่อนข้างทรงๆเนาะไม่ได้มีการอัปเดตอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ฝากติดตามราคาด้วยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวิธีการแยกแบตเนี่ยมันต้องแยกสีขาวแยกที่เป็นสีสีแยกที่เป็นสีดำแล้วก็แยกที่เป็นแบตลูกเล็กนะครับเพราะราคาจะมีความต่างกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สินค้าหมวดถัดไปกันครับหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาพูดคุยก็จะเป็นในกลุ่มของขวดแก้วนะครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นกันที่แก้วเขียวก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับถ้าเป็นตระกูลแก้วเขียวแบบนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบสตางค์นะครับผมและในหมวดต่อมานะครับถ้าเป็นตระกูลแก้วขาวนะครับแก้วขาวเป็นพวกขวดสเปซเป็นพวกขวดโซดาต่างๆนะครับวันนี้แก้วขาวจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทสิบสตางค์นะครับผมและถ้าเป็นตระกูลแก้วแดงแก้วชานะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบสตางค์นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าขวดแก้วเนี่ยถ้าเป็นเศษแน่นอนขายได้แต่ถ้าจะขายให้ดีนะครับพวกขวดเบียร์ขวดเหล้าแนะนำใส่ลังเท่านั้นนะครับเพราะขวดเบียร์ที่เป็นใส่ลังเนี่ยมันจะได้ราคาที่มันดีกว่าพวกตระกูลเศษแก้วเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับผมและหมวดต่อมาครับจะเป็นในส่วนของกระดาษแข็งนะครับวันนี้นะครับกระดาษแข็งหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทแปดสิบนะครับกระดาษแข็งเนี่ยมีการปรับราคาลงมานิดนึงนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยนะและในหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาพูดคุยนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของตระกูลพลาสติกรวมนะครับวันนี้ครับพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันของเราครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้าต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทนะครับสำหรับพลาสติกรวมนะครับผมอยากให้ลูกค้าช่วยทำการแยกในส่วนของพวกขวดเพกใสออกมาเพราะราคามันต่างกันเยอะมากนะครับแยกเพกใสออกแยกขวดน้ำดื่มขุ่นออกนะครับเพราะราคามันต่างกันเยอะมากนะย้ำอีกทีนะพลาสติกรวมสามบาทเพกใสอยู่ที่สิบสามบาทนะครับและตระกูลขวดน้ำดื่มขุ่นนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทราคามันค่อนข้างมีการต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมฝากแยกให้ด้วยนะครับเพราะการแยกมาจะทำให้คุณขายสินค้าได้ในราคาที่มันสูงมากขึ้นนะครับผม แล้วก็สำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับและอันนี้คือกิโลตาชั่งของเรานะครับกิโลตาชั่งของเรานะครับเป็นกิโลตาชั่งระบบดิจิตอลนะครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความสบายใจได้เลยนะครับว่ากิโลเนี่ยมีการสอบตลอดนะฮะ ต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลกระดาษสีแบบนี้กระดาษสีนิตยสารสีต่างๆนะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีสีขาวแบบนี้ให้ฉีกแยกออกมาเลยวันนี้กระดาษขาวดำนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทสามสิบนะครับราคาค่อนข้างต่างกันเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกระดาษเนี่ยก็อย่าลืมแยกในส่วนของพวกกระดาษแข็งกระดาษรวมสีแล้วก็พวกกระดาษขาวดำด้วยนะฮะแล้วก็หมวดต่อมาที่ผมอยากพามาพูดคุยจะเป็นในกลุ่มของพวกโลหะมูลค่าสูงกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่อลูมิเนียมบางก่อนเลยนะครับผมวันนี้นะครับถ้าเป็นอลูมิเนียมบางนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับต่อมาครับก็จะเป็นพวกตระกูลสเลดนะครับวันนี้สเลดหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของไส้แอร์ทองแดงนะครับที่ช่างนัดกำลังแกะอยู่นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับแต่ถ้าแกะออกมาแกะทองแดงออกมาแบบนี้นะครับผมถ้าแกะทองแดงออกมาหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาทนะถ้าเกิดมีเวลาผมอยากแนะนำนะครับให้ลูกค้าช่วยทำการแกะทองแดงออกมาดีกว่าเพราะราคาเนี่ยมันค่อนข้างดีมากอีกอย่างนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองแดงเนี่ยเพิ่งมีการปรับราคาขึ้นด้วยนะ ตอนนี้นะครับถ้าเป็นเส้นเล็กเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสามสิบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทองแดงปอกนะครับผมจะเริ่มต้นซื้อที่ตั้งแต่สองร้อยสี่สิบห้าบาทถึงสองร้อยห้าสิบห้าบาทตอนนี้ราคาค่อนข้างปรับขึ้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับในส่วนของทองแดงนะแล้วก็จะมีในส่วนของตระกูลพวกอลูมิเนียมหนาอลูมิเนียมเครื่องต่างๆนะครับผมที่ทำการแกะออกมาเอี่ยมๆนะวันนี้นะครับถ้าเป็นอลูมิเนียมหนาอลูมิเนียมเครื่องต่างๆนะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับราคาอลูมิเนียมในช่วงนี้นะครับค่อนข้างดีเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อที่สินค้าในกลุ่มของเศษเหล็กกันบ้างนะครับสำหรับในกลุ่มของตระกูลเศษเหล็กนะครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเป็นโครงเหล็กบางแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมต่อมาครับถ้าเป็นพวกตระกูลเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้หน้าร้านจะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทจนถึงที่กิโลกรัมละเก้าบาทนะครับผมช่วงนี้ราคาเศษเหล็กก็มีการปรับขยับบ้างนะครับในบางรายการนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ฝากติดตามราคาใกล้ชิดด้วยและสำหรับท้ายคลิปนี้เองนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรานะครับมาตลอดสามสิบปีเลยนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ไว้วางใจกับเราเนาะแล้วก็ฝากติดตามในทุกช่องทางของบริษัทด้วยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube ไอ จี TikTok พิมพ์เข้าไปได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยคุณเจอผมแน่นอนนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยเพราะเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆออกอากาศเป็นประจำเสมอเลยนอกจากนี้เองนะครับธุรกิจในกลุ่มยังมีธุรกิจสุขภาพด้วยก็จะมี ซี ดับเบิลยู Clinic นะครับจะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับตั้งอยู่ที่ ทองหล่อนะครับกรุงเทพนะครับทองหล่อ สิบแปด นะครับผมก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ มีอยู่ที่บางแสนนะครับชลบุรีนะครับก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับอยู่ตรงข้ามกับศาลเทพเจ้านาจาเลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะฮะและเรามีในส่วนของธุรกิจ ซี ดับเบิลยู Media Agency ด้วยนะครับเรารับดูแลในเรื่องของเพจ Facebook นะครับดูแลเรื่อง Marketing ต่างๆนะครับให้กับแบรนด์นะครับผมเพื่อสร้างแบรนด์ต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับให้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ